นะครับยังไม่ไม่ได้เป็นผู้แทนทางท่องเที่ยวก็จะได้แนะนำให้กับทุกท่านเนี่ยได้ได้รู้จักนะครับ
ในวันนั้นเนี่ยเราจะจดให้กับทั้งหมด สิบ คู่นะคะ ก็ต้องค่ะ ก็คือท่านมี
spending สูงคือจ่ายครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ของของรัฐบาลรวมถึงนโยบายของท่านผู้ว่าเนาะในการที่จะเที่ยวในในทุกพื้นที่แล้วก็ในเป็นหนึ่งในนโยบายของของรัฐเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ต้อง
เกิดขึ้น เพราะว่าพื้นที่ของบ้านฉาง
นี้เนี่ยจะนำพานักท่องเที่ยวเข้าสู่พื้นที่บ้านฉางนะคะ
ใจกัน ก็เนื่องดาวเคมีคอลอันนี้ก็ไม่เคยทิ้งชุมชนเหมือนกันนะครับ
มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ จะมีสีเทาแล้วก็ต้องขอขอบคุณบุคคลสำคัญที่มีส่วนร่วมในการจัดงาน แอล จี บี ที คิว plus Sexy Run ห้า นะคะ Mister International Thailand สองพันยี่สิบสาม และก็ Top Super นะคะ National Thailand สองพันยี่สิบสาม และก็ครอบครัวแฟนซีแห่งประเทศไทยค่ะ ถ้าใคร
แถลงข่าว
มองกล้องเลยครับ มองกล้องครับหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม